สรุปการอบรมสัมมนาหัวข้อการให้คำปรึกษา วัตถุประสงค์ ช่วยให้ผู้มารับคำปรึกษาได้มีโอกาสระบายความในใจ ช่วยให้ผู้มารับคำปรึกษาได้รู้จักตัวเอง ช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาได้รู้จักรวบรวมข้อมูล ช่วยให้ผู้ที่มารับคำปรึกษารู้จักการตัดสินใจเมื่อเกิดปัญหาขึ้น ช่วยให้ผู้มารับคำปรึกษาเกิดการปรับตน เพราะในการปรับตนหรือปรับพฤติกรรม ถ้าบุคคลนั้นไม่ให้ความร่วมมือก็จะเป็นไปได้ยาก การจำแนกชนิดของปัญหาและการแก้ไขปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับความจริง ปัญหาเกี่ยวกับประโยชน์ ปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์ ขั้นตอนของการให้คำปรึกษา 1. ขั้นตอนกำหนดปัญหา 2. ขั้นตอนรวบรวมข้อมูล 3. ขั้นตอนแก้ไขปัญหา 4. ขั้นตอนยุติปัญหาและติดตามผล ขั้นตอนสร้างความสัมพันธ์ เป็นช่วงแรกเริ่มของการให้คำปรึกษาโดยผู้ให้คำปรึกษาจะต้องให้ผู้ปรึกษายินยอมตัวเองกับคำปรึกษา และลดการรู้สึกต่อต้านให้ได้มากที่สุด จนถึงขั้นไม่มีเลย ผู้คำปรึกษาจะต้องให้ผู้รับคำปรึกษาเกิดความรู้สึกคุ้นเคยและไว้วางใจในการเป็นกันเอง ขั้นกำหนดปัญหา ในการพูดคุยช่วงแรก ผู้รับคำปรึกษาอาจสับสน ไม่สนใจรู้เราต้องอาศัยการพูดคุยไปเรื่อยๆ กำหนดว่าปัญหาคืออะไร หรือในบางครั้งผู้รับคำปรึกษาอาจมีหลายปัญหา และปัญหาหนึ่งอาจส่งผลกระทบต่อปัญหาอีกหนึ่ง ขั้นรวบรวมข้อมูล หลังจากทราบแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร ขั้นตอนต่อมาคือการรวบรวมข้อมูลในเชิงลึก เพื่อสรุปให้แน่ชัดว่าปัญหามีอะไรบ้าง ปัญหาเป็นอย่างไร ใครเป็นผู้เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆบ้าง เพื่อที่จะนำข้อมูลที่ได้นั้นมาวิเคราะห์หาหนทางแก้ไขต่อไป ขั้นแก้ไขปัญหา เมื่อทราบปัญหาที่แท้จริงแล้ว เราให้คำแนะนำเพื่อการแก้ไขปัญหาเหมาะสม โดยวิธีการแก้ไขปัญหานั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ และไม่ทำให้เกิดปัญหาตามมา ขั้นตอนยุติปัญหาและติดตามผล หลังจากการให้คำปรึกษาเราต้องมีการติดตามผลเพื่อให้ทราบว่าการแก้ไขปัญหานั้นไปถึงไหนแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง และควรทำอย่างไรต่อไป การติดตามผลนั้นขึ้นอยู่กับความรุนแรงของปัญหาด้วย หากปัญหานั้นมีความรุนแรงต้องอาศัยการติดตามอย่างใกล้ชิด หรือบางปัญหาอาจต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหา ผู้ให้คำปรึกษาก็ควรทิ้งช่วงเวลาเพื่อให้ผู้รับคำปรึกษาได้มีโอกาสแก้ไขปัญหาโดยไม่เร่งกดดันจนเกินไป หรือหากปัญหานั้นไม่มีความรุนแรงมาก ผู้คำปรึกษาอาจเพียงแค่สังเกตโดยไม่ต้องให้คำปรึกษาซ้ำก็ได้